สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไผ่อีกหนึ่งต้นนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ด่าง ไผ่ด่างตัวนี้เป็นไผ่ผากนะครับ เป็นไผ่ผากที่ผมเห็นแล้วชอบมากนะครับ เนื่องจากว่า เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เห็นใบเขาไหม ใบเขาค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็เวลาแตกออกมาเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเป็นกระจุกนะครับ คือใบฝอยออกมาสวยมากๆ พอดีต้นนี้ผมเห็นพี่แมวนะครับ พี่สมบัติเนี่ย ปิดของเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ พอผมเห็นต้นนั้นผมปิดไม่ทัน ต้นนั้นสวยมากนะครับ แต่ว่ามันจะมีใบอยู่แค่บริเวณด้านบน แล้วมันเป็นพุ่มออกมารอบๆรอบๆลำเลยนะครับ สวยนะครับ ผมก็เลยตามก็ <laughs> ได้ต้นสุดท้ายมานะครับ ตัวนี้ไม่ทราบที่นะครับ คือเป็นไผ่ด่าง เป็นไผ่ผากด่าง แต่ว่ายังไม่มีท่านใดตั้งชื่อนะครับ สวย เห็นแล้วชอบนะครับ คือ โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบ ถ้าว่าชอบแล้วเราก็หามาปลูกนะครับ มาสะสม เมื่อเวลาขยายได้เราก็ค่อยแบ่งปันต่อยอดกันต่อไปนะครับ ก็แล้วแต่ แนวสไตล์กันนะครับ บางคนอาจจะ ชอบพืชแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เพื่อนๆเห็นไหมครับ ใบแตกต่างกันมาก เดี๋ยวผมให้เทียบกับ ใบไผ่บะจ่าง เพื่อนๆเห็นใบบะจ่างไหมครับ แตกต่างกันเลยนะครับเนี่ย เห็นใบไหมครับ แตกต่างกันมากๆนะครับ